ก่อนนัดตรวจบ้านควร confirm กับโครงการก่อนนะครับ ว่ามีระบบน้ำให้เราตรวจสอบหรือเปล่า ในการตรวจสอบบ้านนะครับ ระบบน้ำเป็นระบบที่สำคัญมากอีกระบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าโครงการเขาไม่มีระบบน้ำให้เราตรวจสอบนะครับ เราก็จะไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่าตัวระบบการระบายน้ำของอ่างล้างมือนะครับ ระบบการระบายน้ำของชักโครกนะครับ แล้วก็ระบบการระบายน้ำต่างๆ ในห้องน้ำนะครับ เราไม่สามารถตรวจสอบได้เลย ตัวพื้นของห้องน้ำต่างๆนะครับ เราก็จะไม่สามารถตรวจสอบในเรื่องของการรั่วไหลการซึมของน้ำได้นะครับ เพราะฉะนั้นระบบน้ำในบ้านสำคัญมากๆนะครับ อยากจะให้ทุกท่านที่กำลังจะซื้อบ้านนะครับ แล้วก็นัดตรวจบ้าน confirm กับโครงการให้เรียบร้อยก่อน ว่ามีระบบน้ำพร้อมหรือไม่ ถ้าพร้อมก็นัดตรวจบ้านมาได้เลยนะครับอ้อระบบไฟก็สำคัญนะครับ ระบบไฟก็จะต้องมีเช่นกันนะครับ แต่สำหรับบ้านนี้มีระบบไฟเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ